วิชาภาษาลาวอย่าลืมกดไลค์กดติดตามอาจารย์ใเดอ้อสาระที่มีตัวสะกดยอสาระไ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 อสาระอืสาระอื สารอุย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  Bà la ơi. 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 Bà la ơi

อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอาจารย์เดอร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ให้คิดดีๆต่อไปขอขอบใจ